สวัสดีพี่น้องครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปต่อจากเมื่อคืนนะครับ เพราะเมื่อคืนถ่ายได้ 4 นาที หมานไหมครับ
ได้ 20 บาท
ได้ 20 บาทเหรอ โอ้ ได้เยอะกว่าพี่อีก อะไรนะ <laughs> ได้เยอะกว่าพี่อีกนะ ว่าอีหยังมันเป็นจั่งใดก่อนมื้อนี้ซั่นเด้ มันหนาวโพดบ่ หรือมันอีหยังจั่งใด
ดีเนาะมื้อนี้
บ่ว่า
ลำเรื่องนี้ม่วนม่วน คนมักมัก มื้อแลงก็ต้องลำเรื่องนี้อีกดิ
เนาะ
แม่น มันเป็นม่วนๆ
เป็นมันหนาวโพดบ่ เหลียวหาตะเว็นบ่คือทันได้ขึ้น ตะเว็นก็จั่งบ่ขึ้นจั่งใด๋ซั่น มันลงมาพุ้นจั่งใดจั่งพุ้นนั่น ที่แรกว่าเตยล่าอยู่ ซุมใดดังไฟอยู่ทางนี้ มันดังคักดังแน่แต่พะนะ
ประเทศจีนตะเว็นขึ้นทางไหน
จักเด้อเดี๋ยวนี้ แต่ไทยก็จะขึ้นจะมาทางใด เหลียวหาตะเว็นอยู่ทางพุ้น เอ้า ตะเว็นก็บ่ขึ้นจักเทื่อแหม
ประเทศอินเดียสิ
อันนี้แขก
แขกบ่
แม่น แขก แต่ว่าหันมาอยู่ไทยโดน
ว่ามันอันเตยล่าอยู่ ซุมใดดังไฟมันก็ดังคักดัง
ผู้ใดมาหนาวกับหมู่กับพวกแท้ ผู้ใดมาหนาวกับหมู่กับพวก
แกล้งกันยังไงให้ได้ออกข่าว งงมาก
เนาะ อุ้ย
อย่าไปทำเขานะ
<laughs>
มันติดนักข่าวสาว เดี๋ยวยังไม่
เอานะคะ I'm sorry นะคะพี่มา
อะไรลูก
เกิบค่ะ เพิ่นเอาเกิบมาฝาก
Happy birthday เหรอ
พี่เกิดวันนี้เหรอ
ใช่
บ่เชื่อ
ฮะ
บ่อีหลี
อีหลี
เกิดอะไร
ก็เนี่ย เกิดจะตื่น กูตื่นขึ้นมาก็เกิด ก็เกิดแล้วไง
สวัสดีปีใหม่
โอ้ สวัสดีปีใหม่ลูก
พี่ลาค่ะ ไม่มีอะไรเยอะ กินเยอะๆ จะได้อ้วนๆ
ขนมสอดเปี๊ยะไส้เค็ม
ขนมอะไรนะ
ขนมเปี๊ยะไส้เค็ม เอาซ่าเนี่ยใส่ทุเรียน เอาสวัสดีปีใหม่
ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย อันไหนที่น้องแบบล่วงเกินพี่โดยที่ไม่ตั้งใจ หรือว่าตั้งใจแบบว่า อันไหนที่แบบน้องไม่รู้อ่ะ ที่แบบล่วงเกินพี่โดยที่แบบนั่นนี่ก็ขอให้พี่อโหสิกรรมให้น้อง
นี่มันคือขอขมาพระแม่คงคาเถอะ
เอาแม่ว่าเป็นเจ้าแม่บอก <laughs> หยอกหยอก
เอา
ก็ขอให้ร่ำรวยแข็งแรง อันนี้ว่าข้อใดก็ให้ได้แคล้วคลาดปลอดภัย ขอบคุณที่แบบเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้อง เออ มีหยังก็บอกน้อง
เอาเช่นกัน เช่นกัน สวัสดีปีใหม่ ขอให้เดินทางปลอดภัย ไปไสมาไสตลอดปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ โชคๆ หมานๆ ตลอดปี
ขอให้หน้าเด็กแบบนี้ตลอด 20 ปี 30 ปีข้างหน้า
บ่ได้เด้ มันต้องหน้าเด็ก บ่เด็กบ่ได้ เฮาต้องอาจว่าถ้ากูไป
ก็เลิฟนะ
โอเค โอเค รัก รัก กูไปเคลียร์กับตะเวนก่อนตอนนี้ มันไปจังใดก่อ มันก็ขึ้นทางพุ้น มันก็บ่ขึ้นทางมันเคยขึ้นซะนี่ มันคือเปลี่ยนทางขึ้นแท้ ฮะ โอ้ ไปจั่งใดซั่นเด้ ทางเคยขึ้นคือบ่ขึ้น
สวยๆ ล่ะ
แต่ว่าข่อยขอเคลียร์จักบาทก่อน ข่อยว่าผู้ใดดังไฟซะเด้ ข่อยเหลียวหาตะเว็นบ่ขึ้นทางนั้น เขาว่า โอ้ย เต้ยลาบ่แล้วงานแล้วนะ ตะเว็นบ่ขึ้นพะนะ
เรื่องไหนล่ะ
ข่อยยังคิดยาก ข่อยปวดขา ข่อย โอ้ย ก่อนเคลียร์ตะเว็น เคลียร์กับใบเอ้ยก่อนตอนนี้ ใบเอ้ยใส่เสื้อในยืนเยี่ยวได้ไงลูก
ก่อนสิเคลียร์ตะเว็นเจ้าเคลียร์ก็
เคลียร์อีนั่นก่อน ข่อยเหลียวหาตะเว็นทางนี่ ตายห่าเลย บ่ได้เลิกง่ายแล้วมื้อนี้ซะดอก ข่อย
เวลาตี 5
ปวดขาทั้ง
ตี 5
ปวดแอวข่อย ข่อยเหลียวหาตะเว็นอยู่กลางก็บ่มี อยู่ทางข้างก็บ่มี โอ้ย เอ๊ะ จังมาทางพี้ พี้แหม ตะเว็นแหม จั่งใดจังมาลอยขึ้นพี้ มันเคียดมันขมให้ไผจั่งใด คือบ่จังทางเคยขึ้นคือบ่ขึ้น เออ มาขึ้นทางพี้เว้ย เกือบแม่นกูบ่ได้เลิกเนาะมื้อนี้เนาะ ยืนเต้ยลาอยู่ เหลียวลงมาบ่เห็น ทางนี้มันบัง เห็นแต่แสงขึ้นว่า ผู้ใดหนาว คือมาหนาวคักหนาวแน่ ดังไฟกองใหญ่แต่พะนะ เฮาก็บ่ได้สังเกต บ่ได้สังเกตว่าไฟคือบ่มีควันซั่นเด้ โอ้ย สิจื่อไว้ว่าภูเวียง โอ้ย แม่อยู่ไสก่อนมื้อนี้ ปะท้าย ปะท้าย ตะเว็นขึ้น ทางตก หนาวก็แม่นข่อยบ่ได้เลิก ข่อยเหลียวหาตะเว็นบ่เห็น
เนี่ย พาวเวอร์เกรดเอ พาวเวอร์เบอร์เออีกต่างหาก
ไปไหนอ่ะ สรุปจะไปไหน ไปนอนไหน
เขาว่าไปไหนล่ะ
เอ้า เหยอบอกว่าเหยอจะไปนอนบ้านพี่วัด
ไปนอนบ้านกับใครครับ
ไปเลยครับ <laughs> บ้านจากนี่ห่างกี่งาน ห่างกี่โล
จากนี่ไปบ้าน 100 กิโลพอดีเป๊ะเลย
โอเค จากบ้านไปงานล่ะ
จากบ้านไปงานน่าจะ 150
เหรอ โอเค เจอกันที่งานครับ
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อคืนนอนหลับเมื่อคืน
เอาอันยังก่อส่งไวไฟเฮาเสร็จปุ๊บ หลับเลย
บ่
แต่ว่านั่งเล่นๆ นะเมื่อคืนนี่
เออ เอาไปทำไม่ได้เลย
คือใส่ได้
เอาเขาเราให้เขาเล่นเขาอยากได้ไฟฟ้าเขาอยากได้
เอาแต่น่ะคือไปไวไฟได้จะใส่เครือข่ายอีหยัง
วันคอ
อันทุกข้อคือเน็ตแรงเขาคือตายหมด
มันอยู่ที่โทรศัพท์มั้งไม่รู้อะแต่ว่าคืนนางเล่นได้เยอะเลย
แต่ก็เล่นได้นะ แต่ก็ไม่ตายนะของฉันอ่ะ
ใช่มันไม่ตายแต่ว่า
เออ
คือเราแชร์ไวไฟให้
ไม่ตอนแรกคือตายเลยช่วงที่ไม่ได้เล่นช่วงที่เอาของเราเล่น
ก็บ่ตายคือกันเด้
ตายเลย
ตายเลยเล่นไม่ได้หงุดหงิด
ตายเลยตายแบบ
ฉันนึกว่าแบบมันแห้งมาเลยแต่มันกับบ่แห้งแต่มันเล่นได้อ่ะ
แต่ว่าอันนี้สมัครไอ้แชร์ไวไฟแรงไอ้
ได้อันนี้ของเราจะค่อยเลื่อนขึ้นได้จะค่อยคุยกับเจ้าได้
อย่างนั้นนางหงุดหงิด
พี่จะให้เล่น30 นาทีแล้วพอจะถูก
ตอน5 ทุ่มครึ่ง ตื่นขึ้นมากำลังจะออกไปเอ้าก็เลยว่าเสร็จยังเสร็จแล้ว
เออเจ้านอนอ่ะถูกต้องแล้ว
หลับไง
เออนั่นแหละ นอนอ่ะถูกต้องแล้วนอนอ่ะ <laughs> ถูกต้องที่สุดในโลกเลย
นอนตัว
เออ
ไปเพิ่นเล่นเนาะตามหลักผมจะไปนอนแล้วไงไปนอนนั่นแหละแต่ว่าคุณอยากได้ไฟ
โอเค
เราก็เลยแช่ให้
โอเคครับ มันถูกต้องแล้วเจ้านอนเพราะว่าเจ้าเป็นโซโลฟรี <laughs> โซเฟอร์ที่โซเฟอร์ มือเบส อ้าวเอกไปใส่น้องไปเลยเอามันแลนไปของน้ำสินี่ครับเป็นการเตยล่าพี่น้องครับขอบคุณทุกคนอ้าวพี่น้องอย่าลืมบัตรกลุ่มปิดนะฮะอย่าลืมกลุ่มปิดนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงบ่แม่นมื้อสุดท้ายบ่มื้อแลงมื้อแลงกลุ่มปิดปิดมื้อสุดท้ายเนาะไอเอกกันบ่คืนนี้คืนสุดท้ายกันบ่บ่าวเอกคืนสุดท้ายใช่ไหมกลุ่มปิดของรอบนี้ใช่ไหมวันนี้ที่3บ่หมายถึงว่ากลุ่มปิดมื้อนี้แม่นบ่วันสุดท้ายนะครับของรอบนี้นะครับยังไม่ได้มาเหรอตอนเย็นอ่ะ
ไป
อ๋อเหรอโอเคครับบ๊ายบาย
ร้องเพลงนี้ไปรับมาก่อน
ลองลองลอง
ใจประสงค์สร้างบุญพาอย่างมาพ่อเนื้อคู่น้องนั่งขายปลาทู
โอเคคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะเอาตั้งนะ
สาวเมืองแม่กลองไอ้
เอาดีๆให้
ไอ้บ่าวอีสานมาเจอน้องคานเว้ายามทำทอง อยากยาแผ่นดิน มาเฮียงบ้านน้องสาวเมืองแม่กลองสะพายอีสาน
โอ้โห
ก็จะไป cover อยู่นะพี่นะเราติดตามนะครับ
ครับ เดี๋ยว
กอดกอด
ก่อนโอ้ยไม่มีใครถ่ายคลิปมาให้ครับโอ้ยตาเอ้ยโอเคเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับทุกคน